No ces tuaj yuav khoom rau Nkauj Mim na, nrhiav lab chaw kawm ntawv lawm ces tuaj yuav khoom rau Nkauj Mim na. Cas ntau, cas koj laim cai luaj li. Ờ. Ừ.
ตัวนี้นะ
Nó có đến nó lọt đâu à?
เดี๋ยวฉันเอาเดี๋ยวเราอยู่เด็กไปแล้วเนี่ย เด็กมาคั่วด้วยเดี๋ยวนะ แม่ อยู่อะไร วันนี้เราจะช่วยที่นี่ชมหมอนอย่าง หมอนที่นี่ชมหมอนที่นี่มีสองอัน เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน ก่อนเดี๋ยวบอก ก่อนก่อนเอาบอก
Tam no ces peb ho los yuav ib lub tsho rau dab laug no na. Nkauj Mim yuav ib lub tsho rau dab laug. Zoo nkauj tas siab na, cov tsho no na. Ờ, zoo hnav kawg. Ờ, xaiv thiab nyiam lub twg. Cho khaub ncaws zoo nkauj os. Ừ, Con sơ có lông cơ của dưới lúc đấy liền à. Chỉ xaiv lub nyiam nyiam ib xav hnav yom kuv.
ລອງເອົາເດີ ລອງໄດ້ ລອງ ລອງ.
มีเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่บอกเฮามักสีแดงเฮาเลือกเบอร์ให้
Ờ. Chị tao dưới luôn bắt lục phó ha.
นี่แขนสั้นแบบนี้มี
Thì có
แม่นั่นก็มีหลายสี
แบบนี้มีบ่หลายสี
มีหลายสีกันนะแขนสั้นแขนยาวก็มีพวกแขนยาวนะแล้วก็อันนี้แม่นหมดเลยแขนยาว
ừ.
มีหลายแบบ ส่งก็มีส่งสุภาพ
Em có sắp lấy hiện tao sắp lấy là chỉ còn nè. Sang tủ sang tủ sang tủ nó sẽ
อัดตัวนี้ลูกไม่เอ้ยอัดตัวนี้ลูก
ừ, tao muốn nó sẽ sắp đâu đấy. Ờ.
ก็มีเราผิดว่านี่
Có gì đâu.
มีแล้วเราจะจีบเขาเนาะมีเบอร์
อันนี้วัดเท่านี้แล้วพวก
XL บ่
พวกนี้มีเท่านี้แหละพวกนี้
แบบนี้
พวกตา
Ồ.
สีเทา
กะโล
ตัวนี้ได้มีสีอื่นบ่
แบบจังซี่ก็มีมีเบอร์ใหญ่มี XL ก็มี
นี่มีบ่นี่
ตากะโลเฮาหมดเท่านั้นแหละ
แบบนี้ นี่ผืนเท่าไหร่ตัวนี้นะเออ
Xị con nó
สิงคโปร์
có trong câu cơ ừ.
มันก็คือ
เพิ่นหนึ่งแสนซาว
มีหรอก เนาะนี่กี่ก็
พวกลุงนี่เพิ่นหนึ่งเก้าสิบห้าพันลูกโตเก้าสิบห้าเก้าสิบห้า
เจ้าตัวนี้กี่ละ
Có nhiều sợ thế là
นั่นน่ะพอกินพอเขาก็แน่
เก้าสิบห้า
chỉ cái
เสื้อยืดเหรอเนี่ยเสื้อยืด
นี่นะพวก
lúc có chỉ cái lại mình nào rồi nhiều lúc có tao vấn đề chấp lại cả
ยังเนาะ ทำไมยังบ่เข้าอ่ะ
ลองได้
ลองได้บ่
Ồ,
ลองได้
trong cái xin chết lo sao hả?
ถ้าอยากได้เสื้อยืดใหญ่เด้อยู่นอกก็ได้
Ừ.
อืม
แพรดีดีได้ แพรน่ะจับเบิ่งแม่
แม่แล้ว
แพรหนาๆดีๆเด้แพรฝ้ายแพรนุ่งเย็นอีก
นี่นะ
Trong câu cơ thì có cơ.
เครื่องงานเฮาบ่ได้ขายแพงดอกขายถูก
cho cho nó cho rồi cho thế đi thì mà cái nó lo lo chứ giờ số lo lo nó
ไปเบิ่งรถไปเบิ่ง บ่ เป็นหยัง แบบนี้เลยว่ะ
Nhiều cơ.
小路人这种啊，
แสนแสนสามสิบห้าพันจับเลยนะ
Ê, cho nó chứ.
มัน เกิด
Thì cơ. Có mì thì có xíu nó đang có mì phó hay nào. Hay học có gì nhà học gì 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 liền.
พอเดี๋ยวเธอก็
Có mì phó thì. Ừ, giờ cho dư nó mà rong có thì thì có mì ạ. Ừ. Ừ, tôi xin nhiều. Nó có thể vô lên lúc nè. Gì? Thì
นุ่งเบอร์ใหญ่ก็มี เออ เบอร์ใหญ่ก็มี
Ngô mì phó thì. Ừ, giờ cho dư nó mà rong có thì thì có mì ạ. Ừ. Ừ, tôi xin nhiều. Nó có thể vô lên lúc nè.
Gì? Gì?
นุ่งเบอร์ใหญ่ก็มี เออ เบอร์ใหญ่ก็มี
Có hai cường. Thì mà em mới cho li ta lúc có giờ mà trong câu đua.
เออ
Nên còn nó sexy đua.
หน้าตาที่รู้หน่อยต้องมาอยู่ครัวนะ
Ờ. Ờ.
นี่แม่เมื่อ
อ่า อย่าอยู่รู้ว่า
ลองรู้จักราคา
น้อยนั่นเองต้องมาอยู่เยอะแต่นั่งเอาเหลือมันธรรมะจ้ะ
พอดีบอก
พอดี
Ừ, đi.
พ่อเราก็พ่อพ่อเรากำลังให้ซ้ำเดียว
กับแบบนี้ได้ได้ขายดีเพจ
Để ấu có đây liền mà lúc ta đang ngồi đi. Đi đứng cột trở thì gì mà.
จะไล่ไล่จะไล่จะนู่นแล้วฮะ
Ừ.
นี่มันมาแรงไปในเมือง
Nào này mừng.
นั่นน้อยยิ่งยิ่งเมืองยิ่งเมืองเนี่ยที่ตุไปแล้วล่ะ
Ừ, cái tu đi mà. Chắc kỹ tiếp theo.
ปืนเท่าไหร่ช่วงนี้นะ ไม่เหลือเลย เป็นไหนอยู่ได้สิ
Ừ.
ส่งตัวนี้แสนสามเหมือนตัวใหญ่ดีเด้
Nè, mẹ tu lấy lưu cho thế.
ขอบใจ เลยปาเด้อ
เจ้าเจ้าขอบใจคือกัน
ให้โชคให้มันขายดี
เจ้าส่งคนป่า
มื้ออื่นให้มีคนมานั่งรอท่ารอเคียวอยู่นะ
จ้าเธอขอบใจขอบใจ
Mất cha mẹ tu. Ô, đừng có tiền
งามหลายงามหลาย
Là chẳng thèm nó cho là phì có tiền
นี่ ไม่ป้าถอน ให้เออคนนี้นะ
พอดีเลยโอ้
hơi bệเลย
งามงาม
คนจ้อยนี่นุ่งแบบนี้มันจึงครับ
เนาะแม่นแหละ
ตรง
Ừ.
ต่อแบบฮัดๆเอา
วัยรุ่นมากเด็กน้อยก็มากโอ้เก่งเก่ง
Ừ. Gặp chưa gặp chưa.
ขอบใจละลายเด้อ
เจ้าเจ้าเป็นหยัง
ให้ขายส้มขายมันเด้อ
เจ้า
Ừ.
ไปก่อน
เจ้าเจ้า
Ừ.
โชคดี
อ่าสิมาซื้อน้ำอีเครื่องงามในนี่นะ
เจ้าขอบใจหลาย
Cũng nhớ cho nó xin là cái nó nè.
No. Lúc xin là đâu có sói là đây vậy. Nó đâyเขาได้เลยอ่ะ
ครับ
Cái cả đi con này rồi. Đi đây rồi hả? Qua đây mà hiện rồi.
Mình này chỉ nó khó bia khá sao đấy.
ฮัลโหล
Nó cũng xin mình chưa.
อ่า
Nó xin nó nữa.
อยู่บน
Mẹ, tôi phải chẳng chúng nó phải nó cũng nè, ờ, mới phải nói ạ.
อ่า วันห้าห้าเนี่ย เหลืออ่ะเลี้ยงไปตัวหมอเนาะจ้ะเป็นเดี๋ยวตอนแรกลูกจ้างก็มีที่ปุ้งเนี่ยละอ่ะฮะ
Để chứ nó,
Mà lấy tàu cái giờ có mì à?
hạt chè nó không có gian thì à.
Có gì nó không biết hả?
มาผมมือเนี่ย
Nó nhỏ cho nó biết.
Ờ, copy.
เออจะเป็นเอาที่มาที่ตองคือ
À, nó sửa ok. Nên là nên nói chưa? Nên nói chưa?
Thế nó khẩu phạt tiền nó à cái phao.
Ờ. Nó cho toàn để mấy gì?
À, cái nó trâu là,
Ừ.
nó không chia rồi.
Ừ. Không biết nó mỏ. Bây giờ nó cho ta ở đó là mà lấy nó.
Nó bên đó là cá cá.
<laughs> Nên mà lấy đâu vậy? Nên nó khóc hả đó?
Nóผัดกะเพราnóข้าวผัด
Ừ. Ê giờ ấy. Có được có.
Nóไข่ดาวให้ให้เจ้าให้
Ờ. Nó cá cơ đấy cho chơi lá tôi ít là chú chơi lá nào mà nó mỏ cá cưng rồi luôn.
ที่ไปแล้วเจ็บปลาอยู่ที่ตอนย้อยอยู่ที่ก่อนที่ต่อเลยที่เหนือท่านหนูเนาะหน่อยจังนะอืม
Hả chị? Tụi nó chỉ chỉ cái kia.
Ừ, thì bắt sắp lại đó có nào con bé
Chỉ có cô ấy cũng nó chỉ tôi lấy liệu.
Con mẹ vừa lo bên nó có miệng coi nó là có miệng. Nó.
À, nó đó.
Để à.
有路的这地方我们再看见，
Cho nó chị. Cho nó chị bé nó mỏ tay bé tàu cho nó xanh chân rồi đó.
张板上来。
Có sẽ ai nhân đó, là anh nào nhân đó.
Wow, lùng trẻ
Lòng chế.
Ừ.
Ờ, anh nào nhân đó, có bao nhiêu mà.
Lùng tiêu chờ từng mua mình giáo giờ từng mua qua đây à.
好，别 都开我，大陆的那了套用到这。
Có bao nhiêu anh nào bên đây.
Ờ.
Anh tin nhau mà. Có bao nhiêu đó.
Nó là phải cho nó xanh chân rồi.
Có bao nhiêu đó. Có bao nhiêu đó.
Đầu tư nó mà. Đầu
你想那人怎么要给呀？真的哦。
ờ.
Mẹ được không nó tăng à.
别么说，哎，别老爱跑，这种我那啥的。
Có đây của chứ nào. Ngoài tiền mình nhớ từ đây của. Ờ, bé cô chị trong này.
Mẹ đừng mà.
Chị trong chấp
Cái cái không món này, có sẽ là
con bé kia. Mấy cái thì họ
Thiên sáng.
anh là mì hay phèn cái mẹ nhớ bẹt.
Tôi bảo cô.
Bỏ lại.
Mẹ đừng
Sẽ chỉ tao lấy mẹ liệu.
Mẹ đừng
Nè nó hả?
Đừng
Nó mà. Nó là
这就跑了呢。
của tôi đã là tôi thâu của tôi gì miệng chăn nữa mà.
Là là tôi tôi thầu bờ chiều
Bỏ là mà.
bò.
Cũng mà phải nhia xưa cũng chỉ nó đã chi liền Nè.
Lấy ở phải như thế này chị là là chị giờ.
Mới có phải nhớ được cho phong yêu sai hả? Nó nó nó.
Bé cho tự lan là chỉ tôi giờ chỉ cái phòng
Nó có sao nó.
Thì nói cho đây đó rồi ạ.
Nó sao nè?
nó
Ừ.
theo khi mà on là cho cái chiều tự lan cho
Ừ.
Hai đứa rộng hai rộng.
là nhẹ nè.
Nó hết cái cục rong cao à.
Mà khi mà on là vậy.
Hai cái
Ừ, nó có cha đó rồi ạ.
Cụ sẽ cũng mà
Nó có cái đấy thì ta thì
Bao nhiêu cơ.
chỉ dùng lấy tiền mà.
有路那呃要有路呢，家到的技术有路那来，
Cũng mà phế hay
Ừ.
这就得那里提高的，
nha.
Rồi bố cà phê đây đó là.
干嘛？叫他搞说是都别收就就这九 percent。
Phế cao sắp lỡ.
Ừ, sợ nó thằng này.